ได้รับทันที 100% เปิดรหัสลับกรวดน้ำถวายสังฆทาน ที่ทำให้บุญถึงพ่อแม่ผู้ล่วงลับโดยตรง หยุดทำบุญแบบส่งไม่ถึง สวัสดีลูกๆ ขอต้อนรับสู่ช่องธรรมะเสียงกับคุณแม่มาลี ลูกเอ๊ย แม่ชีทราบดีว่า ทุกครั้งที่ลูกๆทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตร ถวายสังฆทาน หรือทำทานใดๆ ลูกมักจะเกิดคำถามสำคัญที่สุดในใจว่า บุญที่ฉันทำนี้จะส่งไปถึงพ่อแม่ หรือญาติที่ฉันรักที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับทันทีจริงไหม และฉันต้องกรวดน้ำหรือถวายสังฆทานด้วยวิธีไหน บุญจึงจะไม่ตกหล่นไปไหนเลย คืนนี้แม่ชีจะมาเปิดเผยความจริงอันละเอียดอ่อนตามหลักพระธรรมคำสอนที่ว่าด้วยเรื่องกลไกการส่งบุญ และความบริสุทธิ์ของเจตนา ซึ่งเป็นรหัสลับที่สำคัญที่สุดในการทำให้บุญนั้นทะลุมิติไปถึงผู้ล่วงลับได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วที่สุด ลูกจะได้เข้าใจว่า น้ำกรวดไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ใจของลูกนี่แหละคือคลื่นความถี่และช่องทางการสื่อสารที่แท้จริง ความจริงที่ลูกต้องรู้ น้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ ลูกรัก เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า การกรวดน้ำที่เราใช้มือรินลงสู่พื้นนั้น ไม่ใช่เงื่อนไขหลักที่ทำให้บุญถึงผู้ล่วงลับ น้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่แสดงว่าลูกได้สละบุญนั้นออกไปแล้ว เหมือนกับการมอบโฉนดที่ดินให้แก่ผู้อื่น สิ่งที่สำคัญกว่าน้ำคือใจ หรือเจตนาของลูกนั่นเอง เพราะตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว ผู้ล่วงลับจะได้รับบุญก็ต่อเมื่อท่านอนุโมทนา คือยินดีในบุญที่เราอุทิศไปให้เท่านั้น ดังนั้น การทำอย่างไรให้บุญของเราบริสุทธิ์และมีกำลังมากพอ จนท่านสามารถอนุโมทนาได้อย่างเต็มที่ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่สุด สังฆทานคือบุญใหญ่ที่ทรงพลังที่สุด ในการอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับ ลูกๆควรเลือกทำบุญที่ให้ผลตอบแทนเป็นบุญกุศลที่ใหญ่และบริสุทธิ์ที่สุด ซึ่งก็คือการถวายสังฆทานนั่นเอง สังฆทานคือการลงทุนที่ไม่จำกัด บุญไม่จำกัด การถวายสังฆทานเป็นการถวายแก่คณะสงฆ์โดยรวม ไม่ได้เจาะจงที่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ทำให้บุญที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีประมาณและบริสุทธิ์ ลูกจึงสามารถอุทิศผลบุญอันมหาศาลนี้ไปให้พ่อแม่และญาติมิตรได้อย่างเต็มที่ คลื่นสัญญาณที่ชัดเจน เมื่อลูกทำบุญที่บริสุทธิ์และมีกำลังมาก จิตของลูกก็จะผ่องใส เปรียบเหมือนการส่งคลื่นวิทยุบุญที่มีสัญญาณชัดเจนที่สุด ทำให้ผู้ล่วงลับที่กำลังรอรับบุญอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง สามารถรับรู้และอนุโมทนาได้ง่าย
ขนาดจิตที่ต้องตั้งมั่น ลูกรัก เพื่อให้การถวายสังฆทานของลูกมีอานิสงส์แรงถึงขนาดบุญติดจรวด และส่งตรงถึงผู้ล่วงลับได้ทันที ลูกต้องตั้งมั่นในเจตนา ความตั้งใจ ทั้งสามขณะให้บริสุทธิ์ บุพเจตนา เจตนาในขณะคิดจะทำ ก่อนทำ นี่คือการตั้งใจไว้ล่วงหน้าก่อนทำบุญ การปฏิบัติ ก่อนไปทำบุญให้นึกในใจว่า ฉันตั้งใจจะถวายสังฆทานนี้ เพื่ออุทิศผลบุญไปให้แก่บิดามารดา เอ่ยชื่อท่าน ลูกต้องมีความปีติยินดี ตั้งแต่ตอนเตรียมของ ตั้งแต่ตอนคิดถึงบุญนั้น อานิสงส์ การเตรียมตัวล่วงหน้าด้วยความปีติ ทำให้จิตของลูกเกิดบุญขึ้น ตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำจริง มุญจเจตนา เจตนาในขณะทำ กำลังทำ นี่คือการตั้งใจขณะที่กำลังถวายของ การปฏิบัติ ขณะที่กำลังถวายปัจจัย หรือกล่าวคำถวายสังฆทาน ให้ลูกมีสติจดจ่ออยู่กับการกระทำนั้นอย่างเต็มที่ จงจำไว้นะ อย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่าคิดเรื่องอื่น อย่าคิดเปรียบเทียบกับคนอื่น จงปล่อยให้จิตจดจ่ออยู่กับสละออกอย่างบริสุทธิ์ นี่คือช่วงเวลาที่บุญเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม อปรเจตนา เจตนาในภายหลัง หลังทำและกรวดน้ำ นี่คือการตั้งใจอุทิศส่วนกุศล ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด การปฏิบัติ เมื่อถวายเสร็จ และถึงขั้นตอนการกรวดน้ำ ให้ลูกตั้งจิตอย่างแน่วแน่ และเอ่ยชื่อผู้ล่วงลับ จงจำไว้นะ ความรู้สึกเสียดายบุญแม้เพียงเสี้ยววินาที จะทำให้บุญนั้นลดกำลังลง ลูกต้องอุทิศออกไปด้วยความรู้สึกยินดี และอยากให้ท่านได้รับอย่างแท้จริง บทสวดอุทิศบุญ ลูกรัก เมื่อถึงขั้นตอนการกรวดน้ำ แม่ชีขอให้ลูกๆ ใช้บทสวดที่กล่าวถึงการอุทิศบุญโดยตรง เพื่อให้คลื่นสัญญาณถึงผู้ล่วงลับได้อย่างชัดเจน บทสวดอุทิศส่วนกุศล บทกรวดน้ำ ยถา อิทังเม ให้ลูกรินน้ำกรวดลงสู่ภาชนะ หรือพื้นดินอย่างช้าๆ พร้อมตั้งใจสวดตามพระสงฆ์ บทยถาวาริวหา จากนั้นให้ใช้บทอธิษฐานนี้ บทอธิษฐานส่งบุญ ขณะรินน้ำ อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายจงมีความสุขเถิด คำกล่าวอุทิศเจาะจง หลังน้ำหมด ลูกไม่ต้องกังวลว่าจะต้องรอน้ำกรวดเสร็จเสมอไป ลูกสามารถตั้งจิตอธิษฐานเจาะจงทันที หลังจากที่บุญสำเร็จแล้ว โดยกล่าวว่า ด้วยเดชะบุญแห่งการถวายสังฆทานในครั้งนี้ ขอพลังบุญนี้จงเป็นเสบียงส่งตรงถึง เอ่ยชื่อและนามสกุล บิดา มารดา ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ท่านจงได้รับทราบและอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ ขอให้จิตของท่านสว่างไสว คลายจากความทุกข์โศก และจงเดินทางไปสู่สุคติภูมิโดยพลันเทอญ สาธุ เจริญพร